君が望んでる君さえいれば。
มีแอปเปิลอยู่ด้วยนะ จะกินไหมอ่ะ กินครับ กินค่ะ ไม่จัง นี่หรือว่าเธอหึงฉันอย่างนั้นเหรอ เราอาจจะหึงพวกรุ่นพี่มารุกะ นั่นก็เพราะรุ่นพี่เขาให้ความสนใจกับสองคนนั้น แต่ว่าเราไม่มีทางหึงเขาเพราะว่าพี่อย่างแน่นอนเลยอ่ะ เรื่องแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำเลย แต่จะว่าไปทำไมเจ้าคุสุเกะถึงได้เป็นห่วงไมจังมากถึงขนาดนี้ด้วยกันล่ะ เรื่องแบบนั้นนั่นก็เพราะเป็นซิทคอนจอมจุนจ้านไม่ใช่หรอ ทั้งจุกจิกจู้จี้น่ารำคาญเนี่ยไม่สนหรอกนะว่าพี่เขาจะไปคบกับใครเข้าอ่ะ ขอแค่เริ่มมายุ่งแล้วก็ตอแยกับเราก็เพียงพอ เอ๊ะ ทำไมหรอ ก็เปล่านี่คะ แต่จะว่าไปคนอย่างพี่เนี่ยมีแฟนบ้างหรือเปล่านะ นึกภาพไม่ออกเลยแฮะ นี่พี่คะ หือ มีอะไรเหรอ บุคลิกเฉยๆแบบพี่เนี่ยนะ ที่จะมีคนชอบลงเหรอ หรือว่าจะมีคนที่แอบชอบอยู่หรือเปล่านะ เปล่าหรอกค่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะคะ <laughs> หา อะไรของเธอกันล่ะเนี่ย คุยเรื่องรักๆกับพี่อย่างนั้นเหรอ เรื่องแบบนั้นไม่ละ นี่ถ้าจะยังไม่อาบน้ำแล้วก็ฉันขอไปอาบก่อนนะ หา ให้แช่น้ำหลังพี่อาบเนี่ยนะ เรื่องแบบนั้นหนูไม่เอาหรอกนะคะ งั้นเธอก็รีบๆลงไปอาบซะสิ ครับ นี่ครับ เงินทอนสามสิบเยนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เรามาใช้บริการใหม่ครั้งหน้าด้วยนะครับ ทาคาชิคุง เตรียมเรื่องงานได้แล้วแหละนะ เออ ครับ เข้าใจแล้วล่ะ ผู้จัดการ เอ้ย เหนื่อยจริงเลยอ่ะ ดันมาเจอเรื่องเครียดที่ห้องชมรมก่อนที่จะมาทำงานพิเศษซะได้อ่ะวันนี้ มันควรที่จะเป็นป้อมปราการอันเงียบสงบของเราสิ พวกรุ่นพี่ก็รู้แล้วว่าเราคบกันกับไมจัง แต่ก็ยังเก็บเป็นความลับจากเจ้าคุสเกะได้อยู่อ่ะ แอบคบกันเนี่ยยากจังเลยแฮะ มันรู้สึกเหมือนว่าได้ทรยศเพื่อนที่คบกันมานานเลยอ่ะ แต่ว่านะ ไอการเสียโอกาสคบกับคนที่ชอบมันก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ เรามันก็เป็นวัยรุ่นเลือดร้อนที่เต็มไปด้วยความต้องการซะด้วยสิ เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากจังเลยนะ น่าจะรู้สึกดีขึ้นนะ ถ้าเกิดไม่ได้คุยกับใครสักคนนะ หรือว่าจะเป็นพวกรุ่นพี่มารุกะดีอ่ะ เพราะพวกนั้นก็รู้เรื่องของพวกเราซะแล้วสิ ไม่ละ มันอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าคุยกับผู้ชายคนอื่นน่าจะดีกว่านี้นะ เหนื่อยหน่อยนะ เธอกลับบ้านไปได้แล้วละ เออ ครับ ขอบคุณนะครับ ผู้จัดการ เอ๊ะ ผู้จัดการเหรอ เอิมจะว่าไป ผู้จัดการก็เป็นผู้ใหญ่ซะด้วยสิ แล้วเหมือนว่าเขาจะเต็มใจรับฟังเราด้วยแฮะ เออ ขอโทษที่ถามอย่างกระทันหันนะครับ แต่ว่าผู้จัดการแต่งงานหรือยังนะครับ เอ๊ะ ทำไมเหรอ เอ่อ จริงๆแล้วคือว่าผมเพิ่งที่จะมีแฟนไปนะครับ เฮ้ย มีแฟนเหรอ ยินดีด้วยนะ ขอบคุณครับ แต่ว่าแบบว่า เออ จะว่ายังไงกันดีล่ะครับ อยากขอย้ายกะเพื่อไปเดทอย่างนั้นเหรอ เออ เปล่าครับ ไม่ใช่เรื่องอะไรแบบนั้นหรอกนะ <laughs> จะเริ่มต้นยังไงกันดีล่ะเนี่ย ความจริงที่ว่าเรามีเพื่อนที่คบกันมานานแล้วเราก็ไปคบกับน้องสาวของมันอะนะ เออ เปล่าครับ ไม่เป็นไรดีกว่านะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ?
จะมีใครที่เราคุยเรื่องเจ้าคุสุเกะได้มั่งนะ และแถมต้องเต็มใจที่จะเก็บเป็นความลับจากมันด้วยสิ เออ ใช่ จะว่าไป น่าจะลองโทรหาเจ้าหมอนั่นดีกว่านะ เอาละครับทุกคนครับ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ เอ่อ แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่รับชมเรื่องนี้มาจนถึงตอนที่ อ่า สี่จุดสี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตอนที่ห้านะครับ ก็ฝากติดตามชมเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ